จัดการเลยเร็วเดี๋ยวครูมา ห้ามให้ครูเห็นนะ
เดี๋ยวเข้าไป
โอ้ยเพชรพวกเด็กดื้อ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ไปไป โอ้ย รู้สึกหิว ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า
เฮ้ย คุณครูไม่อยู่บ้านเหรอ อยู่หรือเปล่า
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงกำลังนั่งทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ
ดูทีวีนี่นา
โห ดูสิ เฮ้ยเดี๋ยวเราแอบครูก่อนเดี๋ยวครูเห็น
เออ ขนมปังดีกว่า โอ้หอมหอมหอมเอ๊ะต้องเอาสตรอเบอรี่มาใส่สักหน่อย วางไว้นี่ก่อน
พี่เกดแล้วเราจะแกล้งครูยังไงดีล่ะ แน่น่ะสิ
นี่ไง
อ๋อ เอาของอ่ะไปใส่
นี่ไงพี่เอาพริกมา
โอ้
แล้วไม่ใช่พริกธรรมดานะ เป็นพริกเผ็ดแล้วก็เน่าด้วย
อี
นี่ไปลูกหาทางเข้าบ้านครูก่อน ประตูเปิดได้ไหม
ประตู
ล็อกไหม เบาๆนะ
พี่ผู้วันนี้คนมีความสุขเลยจะได้มาแกล้งครูด้วย
แล้วใครจะเป็นคนเอาพริกยัดเดีย
มานี่พี่เกด เดี๋ยวใหม่อ่ะจัดการเองไป
โอเคโอเค
ไป
จัดการเลยเร็วเดี๋ยวครูมา
ไป เร็วเร็วเดี๋ยวมันมาแล้ว
เร็วๆนะทุกคนเร็วๆนะ
ทำยังไงกับเค้กมันดีเนี่ย
พริกเน่าแหกออกมา
ห้ามให้ครูเห็นนะ
ใส่เข้าไป
เสียงใครมาบ้านฉันต้องเป็นพวกไอเด็กแสบแน่ๆได้เดี๋ยวเจอกัน ใครมาบ้านฉัน เสียงใคร บ้านฉัน
เอาวาง ไปดูเลยครูมาแล้ว
ใครมาบ้านฉัน ฮะ เอ๊สงสัยเราจะคิดไปเองประตูบ้านเราล็อกแล้ว ทำงานต่อดีกว่า โอ้ หิวกินดีกว่า โอ้ยเพชรอะไรเนี่ย โอ้ใครเอาพริกมาใส่นี่โอ้ยต้องเป็นไอเด็กใส่พวกนั้นแน่ๆเลย ไอพวกเด็กดื้อ
เฮ้ยครูมาครูมา เร็วเร็วเร็ว เร็ว มาเร็ว
ไอพวกเด็กดื้อ เด็กดื้อ